นะก็ขอเจริญธรรมนะพี่น้องชาวค่ายอุโบสถศีลทุกๆคนนะ อาตมาก็ได้มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะ ก็จะบรรยายไปเรื่อยๆ แล้วใครมีอะไรซักถามซักแทรกมาได้เลยนะไม่ต้องรอให้ถามก็ได้นะซักถามสงสัยอะไรหรืออยากให้พูดเรื่องอะไรอะไรก็ได้นะ หัวข้อที่ว่าถือศีลหน้าใสจิตใจปรองดองเนี่ย อันนี้ดีนะหัวข้อนี้ดีนะ คือเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยหลักๆคือ ต้องมาเรื่องเข้าใจเรื่องศีล ศีลมันไม่ใช่มีศีลพื้นฐานอย่างที่เราเคยรู้มาแค่ศีลห้ามันต้องให้ได้เป็นถึงอธิศีลมันถึงจะเกิดอธิจิตเกิดอธิปัญญาศีลไม่มีข้อจำกัดหรอกมันเยอะ อะไรที่เป็นข้อละเว้นควรละเว้น ในสิ่งที่มันทำให้เกิดอกุศลจิตเนี่ย นะ สิ่งที่เราจะต้องละเว้นมันเป็นข้อกำหนดเป็นศีลทั้งนั้นแหละ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราศีลบริสุทธิ์เท่าไหร่เนี่ย นะ มันจะจิตใจเราจะใสสะอาดบริสุทธิ์แล้วมันจะส่งผลถึงใบหน้าเลย นะมันจะมีสง่าราศีมีรังสีมีออร่า นะจิตใจมันก็จะผ่องใส มีความปรองดองในหมู่คณะอยู่ที่ไหนก็มีความผาสุกใครๆก็อยากให้อยู่ด้วยไปไหนใครๆก็คิดถึงอะไรประมาณเนี้ย นะเพราะในเรื่องของ การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะส่งผล ออกมาอย่างชนิดที่เรียกว่าเหลือเชื่อเลยแหละนะเป็นเรื่องที่ ไม่น่าเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปนะธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมอะไรประมาณนั้นนะ แต่เรื่องที่อาตมาอยากจะเทศในวันนี้ก็คือ อาตมานี่มีบันทึกอะไรดีๆไว้เยอะอาตมาเป็นคนที่ ขยันจดไม่แต่ความจำมันไม่ค่อยดี ถ้าขืนไม่จดเอาแต่จำมันลืมหมดนะแล้วเวลามาเทศมันไม่เป็น หมวดเป็นหมู่เป็นหัวข้อเป็นประเด็นนะซึ่งอาตมา ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ ทีนี้ การมาปฏิบัติธรรมเนี่ย อาตมาจะถามตัวเองอยู่เรื่อยๆเลยเป็นการทบทวนตัวเองว่า มาปฏิบัติธรรมเนี่ยเรามีเป้าหมายยังไง นะปฏิบัติไปเพื่ออะไร นะทำไปทำไม นะแล้วทำยังไงถึงจะให้ถึงเป้าหมายที่เรากำหนดไว้หรือว่าตั้งใจไว้คิดไว้นะเราตอบคำถามเหล่านี้ให้กับตัวเองได้ไหม นะ อาตมาจริงๆแล้วเนี่ยนะอาตมาได้คำตอบมานานแล้วล่ะ แต่ก็ต้องย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอ เพื่อความไม่ประมาทอย่าเผลอเลอว่าเรามาสู่ทิศทางนี้นะเป้าหมายของเราคืออันนี้นะจะไปสู่เป้าหมายอื่นมันไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราคือการมาประพฤตินะประพฤติพรหมจรรย์มา ลดละกิเลส นะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เราต้องระลึก อยู่ นะเสมอว่าเรา มีจุดมุ่งหมายอะไร นะ ไม่ใช่ใครมาจุดแรงบันดาลใจให้เราเท่านั้น นะจึงจะเป็นพลังอันดีงาม นะไม่สำคัญว่าเรามาจากไหนแต่สำคัญที่สุดคือเราจะมุ่งหน้าไปไหน นะ เคยถามตัวเองว่าเราจะมุ่งหน้าไปไหนไปสู่ความหลุดพ้นไปสู่นิพพานแล้วความหลุดพ้นมันเป็นยังไงนิพพานมันเป็นยังไงก็ต้องถามต่อไปให้ถึงที่สุดอะไรประมาณนั้นนะ มนุษย์คนเราเกิดมาเนี่ย เพื่อหาเป้าหมายของชีวิต แต่เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความหมาย ดังนั้นบุญและบาป ใครก็จับใส่มือเราไปไม่ได้ มีแต่เราเท่านั้นที่จะเป็นผู้กระทำขึ้นมาเองนะอันนี้เป็นสัจธรรมเลย นะแน่นอน ทีนี้เข้ามาสู่เนื้อหาตรงที่ว่า คนเราทำอะไรต้องรู้เป้าหมายของตัวเองก่อนว่า เราจะทำอะไร นะ คนทำอะไรโดยไม่ถามตัวเองแล้วไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรเนี่ยมันก็บ้าแล้วนะแล้วทำไปเพื่ออะไรมันต้องมีเป้าหมายใช่ไหม แล้วทำยังไงเราถึงจะถึงเป้าหมายนั้นน่ะ เหมือนนักเดินทางใช่ไหม เราเป็นนักเดินทางกันดังนั้นนะพวกเราเนี่ย เดินทางไปสู่ โลกุตระ เดินทางไปสู่ความพ้นทุกข์อะไรเงี้ย นะเหมือนนักเดินทางเนี่ย จะไปให้ถึงที่หมายได้ยังไง ในเมื่อไม่รู้เลยว่าเป้าหมายมันอยู่ที่ไหนแล้วมันเป็นยังไง คุณจะไปยังไงคุณจะไม่รู้เลยว่าคุณจะไปไหนเป้าหมายมันอยู่ตรงไหน แล้วเมื่อไหร่มันจะไปถึงล่ะ ใช่ไหมแบบนี้มันไม่มีเป้าหมายมันไม่ได้หรอกคนเรามันไม่มี นะ มันเป็นคนที่ไม่รู้ทิศทางอะไรก็โอ้สเปะสปะ เหมือนคนทุกวันนี้เกิดมาเขาไม่รู้หรอกว่าเป้าหมายจริงๆของชีวิตมันคืออะไร นะก็กินสูบดื่มเสพแล้วก็เวียนวน ทุกข์สุข นะ อยู่ในวัฏสงสารไปอย่างนั้นแหละชั่วกาลนานไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีจุดจบ มันน่าเบื่อหน่ายเนาะ น่าคิด ชีวิตมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ อาตมาคิดแล้วมันน่าเบื่อหน่ายแล้วเกิดมาโอ้เดี๋ยวก็มาแก่ มาเจ็บมาป่วยแล้วก็มาตายก่อนจะตายนี่อาตมายังไม่รู้อาตมาจะต้องทุกข์ทรมานยังไง นะต้องอยู่ในสภาพยังไงเวลาแก่จนช่วยตัวเองไม่ได้ นะมันก็ต้องทุกข์ทรมานระยะหนึ่งจนกว่าจะตายใช่ไหม อย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องเจอใช่ไหม มันไม่เบื่อเหรอ ไม่คิดดูบ้างเนาะ อาตมานึกชีวิตเป็นอย่างนี้กันทางนั้นเลยนะ เพราะนั้นต้องหาทาง หลุดพ้นเพราะมันน่าเบื่อโยมคิดดูคนที่อายุ 70-80 ปีแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลย ว่าชีวิตนี้สังขารนี้มันโอ้เน่าเปื่อยผุพังทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆ นะ ทำไงถึงจะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอย่างเงี้ย นี่คือ ความคิดของอาตมานะว่ามันน่าเบื่อ จึงต้องมาหาทาง ปฏิบัติธรรมให้มันหลุดพ้น นะ ไปจากวัฏสงสารนี้ให้ได้ นักปฏิบัติธรรมจึงต้องรู้เป้าหมายของตัวเองนะซะก่อน แล้วก็เริ่มเดินทางไปตามลำดับให้ถูกทิศทางเนี่ยอาตมา คิดเองเขียนเองนะนี้นะเมื่อ วันที่ 17 กรกฎาคม 2564 หลายปีมาละ เวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราพยายาม คอยตรวจสอบสภาวะของเราด้วยว่า ปฏิบัติแล้วมันมีผลดียังไงนะมันมีสภาวะอะไรเกิดขึ้น มันเบาว่างสว่างสะอาดสงบ อะไรแค่ไหน นะต้องชัดเจนไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าเราปฏิบัติธรรมแล้วมันได้อะไร นะถ้าหาจุดหาสภาวะเหล่านี้ไม่เจอเนี่ยมันจะเบื่อ นะเขามันจะเซ็ง นะ ท้อถอยเป็นไปได้ นะเพราะเรายังไม่เข้าสัมมาทิฏฐิที่ชัดเจน นะ จริงๆแล้วในชีวิตของคนเราเนี่ย นะเกิดมาเนี่ย มีทางให้เลือกแค่สองทางนั่นเอง รู้ไหมอะไร คือหนึ่งเกิดมาเพื่อถูกหลอก นะไม่กามภพก็ภวภพ นะกามภพก็ถูกหลอกในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อะไรเงี้ย นะนี่กามภพภวภพก็ อ่ะดีขึ้นมาหน่อยไม่ติดละรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสกามคุณอะไรเนี่ยเบาบางแล้วแต่มันจะไปติดภวภพ ติดความสงบ นะติดความหยุด นะ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ติดอยู่สองทางเนี่ยเพราะฉะนั้นจะถูกหลอกวนอยู่ในภพเหล่านี้ เพราะนั้น อีกทางหนึ่ง ที่จะเลือก นะเมื่อกี้ทางที่หนึ่งนะเกิดมาเพื่อถูกหลอกสองเกิดมาเพื่อแสวงหาความจริง นะ ความจริงของชีวิต หาความบรรลุหาความหลุดพ้นอะไรเงี้ยนะ แล้วคนเราตายไปเนี่ย นะ ก็ตายได้สองลักษณะเหมือนกัน คือ เวลาตายตายไปโดยปราศจากที่พึ่งอันนี้อู้น่ากลัวนะ ไม่มีที่พึ่งไม่ได้มาปฏิบัติลดละกิเลสอะไรเลยไม่ได้เข้าถึงธรรมะอะไรเลย นะอยู่กับโลกีเต็มเลยนะ พวกนี้จะไม่มีเป้าหมายของชีวิตเลย นะ จะไปยังไงก็ไม่รู้ไม่มีที่พึ่งไม่มีที่รู้สึกว่า เราได้มา พบสิ่งที่ดีที่สุดของชีวิตแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าชีวิตเราปลอดภัย แม้มีชีวิตอยู่หรือตายไปนะ มันจะไม่มีความรู้สึกมั่นใจอะไรเลย นะนี่คือ ตายอย่างปราศจากที่พึ่ง อีกอันหนึ่งคือ ตายอย่างสมบูรณ์ไปด้วยที่พึ่งนะ ตายอย่างสมบูรณ์ด้วยที่พึ่ง นะเป็นยังไงตายอย่างสมบูรณ์ด้วยที่พึ่ง คือเรามาปฏิบัติลดละกิเลสจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่า ชีวิตเราเนี่ย นะ เรามีที่พึ่งที่แท้จริงแล้ว นะ เพราะฉะนั้น ต้องคิดให้ดีนะ ว่าเราเกิดมานี่มีสองทางให้เลือก คุณจะเกิดมาแบบถูกหลอกทั้งชีวิตเลยหรือว่า มาเพื่อแสวงหาความจริง นะ ถ้าชีวิตได้พบกับความจริงแล้วเนี่ย มันจะตายอย่าง มีที่พึ่งหรือสมบูรณ์ไปด้วยที่พึ่ง แต่คุณไม่พบกับความจริงของชีวิตเนี่ยคุณจะตายอย่างปราศจากที่พึ่งเลย ไม่รู้ไปไหนนะ เผาเสร็จแล้วก็เป็นควันลอยเว้งว้างเคว้งคว้างอยู่ในอากาศ เป็นเรื่องน่าเบื่อหน่ายนะ น่า อะไร น่าวังเวงนะ มาเห็นคนที่ถูกเผาไปแล้วเนี่ยนะ เขาไม่ได้มามีธรรมะธรรมะอะไรเลยชีวิตถูกเผาทิ้งไป ชาติชาติหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะ ทีนี้ เคยคิดไหมว่าคนเราเนี่ยเกิดมา เพื่ออะไร ถ้าเอาอย่างพ่อครูกำปั้นทุบดินนะ เพราะว่าเกิดมาทำไม นะเกิดมาทำงาน เกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาเพื่อตาย <laughs> แน่นอนอันนี้ตอบอย่างกำปั้นทุบดินเลยไหมไม่มีใครเถียงอ่ะแน่นอนเลย นะถ้าตอบแบบมีลีลาหน่อยก็ ต้องละเอียดกว่านี้หน่อย <laughs> ต้องละเอียดชัดเจนขึ้นหน่อยอาตมาก็เลยมาคิดเองว่า น่าจะตอบแบบ สายแบบไม่ค่อยรู้อะนะอย่างของพ่อได้มันชัดเจนพ่อท่านเป็นผู้รู้นะ อาตมาก็เอาแบบผู้ที่อ่อนเยาว์หน่อย ก็เขียนไว้ว่า คนเราเกิดมาเนี่ยเกิดมาเพื่อ 4-5 อย่างเนี่ยไม่พ้นจากนี้ไปได้นะ คือหนึ่งเป็นคู่คู่นะ เกิดมาเพื่อใช้กรรมเก่า ใช่ไหม วิบากเก่าหนี้เก่าอะไรประมาณเนี้ย นะ คู่กันถ้าคุณไม่ใช้กรรมเก่าคุณก็มา เกิดมาเพื่อเสวยบุญ เสวยกุศลนะไม่เอาบุญก็ เสวยกุศลเก่านะ อันแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะวิบากเก่านะแต่มันทำมาแล้วจะไปทำไงได้ก็ต้องใช้กัน นะเฮ้ยเขาไม่มีวิบากเก่าเขามีกุศลเก่า อันนี้ก็สบายไปนะเกิดมาก็ สุขภาพดีร่ำรวยมีฐานะดีอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ คู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งคือ อันนั้นของเก่าอันนี้ของใหม่คือเกิดมาเพื่อสร้างกรรมใหม่ สร้างกรรมใหม่สร้างบารมีใหม่ นะ อีกข้อหนึ่งข้อสี่ ทีนี้ไม่สร้างบารมีไม่สร้างกรรมดีอ่ะแต่ไปสร้างกรรมเลว <laughs> พวกสร้างเวรสร้างกรรมขึ้นมาใหม่ นะนี่ก็คู่ที่สองนะมันจะจำง่ายๆนะอย่างนี้เป็นต้น แล้วข้อสุดท้ายข้อที่สุดท้ายนี่คือ เกิดมาเพื่อหาทางหลุดพ้น เพื่อแสวงหาสัจจะของชีวิต รวมทั้งหมด5ข้อเนี่ยแต่มายังไม่เห็นมีอะไร มากไปกว่านี้เลยนะมันก็อยู่สรุปโดยรวมแล้วประมาณ5ข้อนี้ใครจำได้บ้างไหม นะลองดูนะ เกิดมาเพื่อใช้กรรมเก่าข้อหนึ่งเกิดมาเพื่อเสวยกุศลเก่า นะ อีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งก็เกิดมาเพื่อสร้างกรรมใหม่ สร้างวิบากใหม่ นะข้อ3ข้อ4ข้อ5คือเกิดมาเพื่อหาทางหลุดพ้นเพื่อแสวงหาสัจจะของชีวิต นะ คนที่ไม่รู้จักธรรมะคือคนที่ไม่รู้จักตัวเอง เป็นคนที่หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะธรรมะมันนึกถึงคนที่ มันไม่ได้รู้เรื่องของธรรมะธรรมะอะไรเลยอยู่ๆเกิดมาก็มัวเมาลุ่มหลงกับ ไก่กามกับโลกีอะไรไป แค่นั้นเองว่าเราไม่เห็น มันจบมันสิ้นเลยเบื่อเบื่ออยากอยากอยู่อย่างนั้นแหละ นะ เหนื่อย ลำบาก นะ หาความสงบได้ยาก นะ แล้วเห็นแล้วเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเดี๋ยวก็ แย่งชิงกันเอาเปรียบเบียดเบียนกันเข่นฆ่ากันอะไร นะ เป็นอย่างนั้นเองชีวิตของคนที่ไม่ได้รู้ธรรมะสร้างกรรมสร้างเวรกันไปนะ มันหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งปัจจุบันและอนาคตชื่อเสียงก็มัวหมอง นะเกิดไปก็ต้องไปใช้หนี้เขาอีกมากมายอย่าคิดว่าเขาโกงร่ำรวยแล้วเขาเป็นคนดีคนโชคดีนะ คุณไม่รู้หรอกว่าโอ้โหวิบากกรรมที่เขาก่อเนี่ย ตอนนี้ก็ดูเหมือนเขา ร่ำรวยอันนั้นมันไม่ใช่เครื่องวัดความเจริญของคนหรอก จริงๆแล้วเขาทุกข์นะแม้เขาจะร่ำรวยนะเขาก็ทุกข์เขาก็รู้ว่า นะสิ่งที่เขาได้มาเนี่ยมันไม่ได้มาโดยถูกต้องอะไรนะ ไม่รู้ว่า จะถูกจับถูกกฎหมายเล่นงานเมื่อไหร่ นะขนาดเป็นถึงนายกยังต้องหนีไปต่างประเทศเลยไหม กลับมายังไม่ยอมติดคุกเลยเงี้ยใช่ไหม เนี่ยมันสุขที่ไหนอ่ะ นะเอาจริงๆเข้าแล้วเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะ พ่อท่านบอกว่า คนที่เกิดมาทั้งทีไม่ได้ดิบได้ดีทางธรรมะบ้างเลยเนี่ย คือไม่ฝึกฝนทางธรรมจนกระทั่งได้ตัดกิเลส กับเขาบ้างเลยนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าโมฆะบุรุษ คือเกิดมาเสียชาติเปล่านะ อาตมาเห็นชัดเลยว่าจริงๆเนาะ มันไม่รู้จักธรรมะไม่รู้จักตัดกิเลสอะไรเนี่ยมันเกิดมา เสียชาติเกิดจริงๆนะ มัวเมาลุ่มหลงไป ทุกวันนี้อาตมามีความรู้สึกว่าอาตมาชีวิตอาตมาอิสระขึ้น อยู่ยังไงก็ได้มันเหมือนเคยฝึกมาแล้วนะ อยู่ง่ายๆกินง่ายๆนอนง่ายๆนะไม่เห็นมันจะไปอะไรนักหนาเนาะ นอนก็นอนกับพื้นนะเขามีเตียงไม่ให้นอนแต่เขาสู้นอนกับพื้นสบายกว่านะ มันไม่ถนัดอย่างนั้นนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะกินก็กินมื้อเดียวง่ายๆเช้า นะกลางวันก็ทำงานกินเสร็จก็ทำงานไปยันค่ำยันมืดเดี๋ยวก็นอนแหละ นอนแล้วก็ตื่นมาทำภารกิจนั่นนี่ นะ ก็ชีวิตก็อยู่อย่างเงี้ย มันก็ดีนะอาตมาก็มันก็ โชคดีนะที่อาตมาได้มาทิศทางเนี้ยมันไม่เบื่อมันไม่เซ็งมันไม่เหงามันไม่เศร้าไม่ซึม แค่นี้อาตมาก็พอใจแล้วชีวิตนะ มันไม่มาต้องมากังวลกังวานใจอะไร อยู่กับเพื่อนกับฝูงอยู่กับ พี่น้องของเรานะในชุมชนของเราช่วยงานกันไปอะไรกันไป นะ ก็มันไม่น่าจะลำบากอะไรกับชีวิตนะ คนเรามันรู้จักชีวิตที่ง่ายๆก็ มีแต่ความสบายเนาะ ชีวิตที่ไม่มีความคิดย่อมไม่ผิดอะไรกับชีวิตของเดรัจฉานใช่ไหม เดรัจฉานมันจะไปรู้จักคิดรู้จักใช้ปัญญารู้จักคุณธรรมอะไร เขาบอกคนกับสัตว์เนี่ย ถ้าเอาธรรมะออกซะแล้วมันก็ไม่ต่างกันนะ สัตว์มันจะไม่มีคุณธรรมอะไรมันอยากจะทำอะไรมีกิเลสอะไรมันก็ทำมันไปตาม ถามวิธีทางของสัตว์นะ แต่ทีสัตว์มันเขาพ่อท่านบอกว่า สัตว์เนี่ยทุกข์น้อยกว่าคนนะ อย่างช้างเนี่ยมันอยู่เป็นโขลงในป่าเนี่ยมันก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหาอยู่หากินมันไปมันไม่ได้มาคิดมากเหมือนคนนะ คนนี่ทุกข์มาก แล้วก็บอกช้างเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ย สัตว์นี่ไม่ค่อยป่วยเหมือนคนนะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะหนึ่งสัตว์มันกินของที่เป็นธรรมชาติ สองสัตว์ไม่ค่อยกินของปรุงแต่ง นะเพราะนั้นสัตว์นี่มันไม่ต้องไปหาหมอหาเหมอให้สัตว์อยู่ในป่า นะแล้วป่วยมันก็ตายไปตามสภาพของมันนะไม่ต้องมาให้น้ำเกลือไม่ต้องมาให้เลือดใส่ท่ออาหารอะไรเลยอาจว่าชีวิตอย่างสัตว์เนี่ยจะมาว่า มันสบายดีของมันเหมือนกันเนาะ คนนี่เรื่องมากมันถึงป่วยง่าย <laughs> กินปรุงแต่งเยอะมันถึงได้ป่วยมากนะนี่เป็นความคิดของอาตมานะ ใครไม่เห็นด้วยก็ไม่ว่ากันนะ ร่างกายนี้ ไม่ใช่ ตัวเรา เพียงแต่จิตนี้มาอาศัยร่างกายนี้ชั่วคราวเพื่อบรรลุธรรม ซึ่งเป็นหนทางสู่การหลุดพ้นนั่นเอง นะ ถ้าคนเราเอาธรรมะออกเสียแล้ว ชีวิตก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน เพราะกินนอนสืบพันธุ์สัตว์มันก็ทำได้ใช่ไหม คนเอาแต่กินแต่นอนสืบพันธุ์ มันก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์เพราะสัตว์มันก็ทำได้อันนี้คมนะคมแล้วก็แรง นะ มีอีกบทหนึ่งนะเป็นสโลกธรรมพ่อท่านบอกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ระลึกชาติได้เป็นแสนแสนเป็นล้านล้านชาตินะพระพุทธเจ้าท่านระลึกชาติ นะ ไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยตรวจสอบหมดแล้วโอ้โห เจอแต่สังคมมนุษย์ที่หลงโลกียะ มีแต่เรื่องที่ถูกหลอกให้หลงให้มัวเมาอยู่กับโลกอยู่กับโลกียสุขอยู่นั่นแหละทุกๆสุขๆวนเวียนอย่างไม่รู้จบ นะพระองค์ระลึกชาติมาแล้ว ไม่ใช่ระลึกชาติของพระองค์เองนะ มีทั้งจุตูปปาตญาณระลึกชาติของคนอื่น นะก็วนอยู่กับโลกียะเนี่ยแล้วเล่า ไม่รู้เท่าไหร่แค่นั้นเอง ฉะนั้นเกิดมาเป็นคนนอกเหนือจากเส้นทางของสัจธรรมแล้ว ก็ไม่มีอะไรดีเท่าเส้นทางนี้ซึ่งเป็นเส้นทางดิ่งทางเดียว ทางดีทางวิเศษทางประเสริฐสุดที่พระพุทธเจ้าพาเป็น ใครถึงนี้แล้วถึงจุดนี้แล้วจะรู้สึกเลยนะว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเหมือนมา ไม่สงสัยที่พ่อท่านบอกว่า ชีวิตนี้ท่านไม่ไปทำอย่างอื่นนะ ท่านขอใช้ชีวิตอยู่ในเส้นทางนี้แหละ นะ ไม่ทำอย่างอื่นจริงๆไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ละ นะ แล้วก็เห็นท่านทุ่มเทมาทั้งชีวิตเลยนะเพราะมาเป็นปัจฉาพ่อท่านนี่ตั้งแต่มาบวชใหม่ๆ นะ ตอนนี้40กว่าพรรษาแล้วนะ ตั้งแต่พ่อท่านก็ยังตอนนั้นยังไม่มีหมู่มีคณะอะไรเท่าไหร่เป็นปัจฉาคอยติดตามพ่อท่านมา พ่อท่านไม่เคย แสดงอาการเบื่อท้อเศร้าซึมง้อยเหงาอะไรเลยนะ เอาแต่เขียนเพราะท่านเหมือนกับ คลังมหาสมบัติขุมทรัพย์เยอะนะ เขียนพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือไม่รู้กี่ร้อยเล่มละ นะ ขึ้นเขาไปที่ไหนที่ไหนท่านก็ไม่เคยเว้นจากการนั่งเขียนหนังสือเลยไม่เขียนก็พูด นะเทศอบรมพวกเรานะ ไม่เห็นพ่อท่านนั่งหลับตาทำสมาธิสงบ ไม่เคยค่อยเห็นเลยแทบจะไม่เห็นเลยนะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะอาตมายังสงสัยที่อื่นเขา มาสอนปฏิบัติธรรมคือให้มานั่งหลับตาทำสมาธิเดินจงกรมอะไรประมาณนั้นใช่ไหม พ่อท่านไม่เห็นทำอย่างนั้นเลย มาฝึกพวกเรานั่งเจโตสมถะก็โอ้ยไม่ได้ให้นั่งเฉยๆนะ พ่อท่านก็เทศเหมือนกับปกตินี่แหละเวลานั่งเจโตสมถะจะเห็นไหม นะใครเคยดูวิดีโอเก่าๆวิดีทัศน์เก่าๆ เทศทั้งตลอดเลยมันจะเว้นวรรคให้นั่งเงียบๆไม่กี่นั่นเลยไม่กี่อึดใจอ่ะนะเทศให้ระวังอย่างนั้นให้อย่างนี้อะไรทำจิตอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอะไร นะโอ้โห ท่านขยันเทศขยันเขียน เมตตาของพ่อท่านนี่ มากล้นจริงๆนะ เราคิดจนกระทั่งอายุ90กว่าทุกวันนี้ท่านก็ยังขยันเทศนะ แล้วก็เทศลึกๆเดี๋ยวนี้อาตมารู้สึกว่า พลาดไม่ได้เลยกับการที่ต้อง คอยฟังพ่อท่านเทศหลังๆเนี่ย นะ อะไรต่างๆนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันชีวิตที่เข้าถึงธรรมะแล้วมันจะรู้สึกอย่างนั้นเนี่ยใช่ไหม ว่าโอ้โห ไม่มีอะไรเหนือกับเส้นทางนี้จริงๆอาตมาก็เชื่อมั่นตัวเองเหมือนกันว่าอาตมาก็ไม่เป็นเส้นทางอื่นแล้วนะเพราะไม่รู้จะไปทำไมแล้วอายุป่านนี้แล้วนะ อยู่อย่างเงี้ย ดีที่สุดละ รู้สึกว่าชีวิตนี้เรา พร้อมตายอ่ะตายด้วย เส้นทางนี้ไม่กลัวนะ มันรู้สึกว่าชีวิตเราคุ้มแล้วที่ได้มาเจอ พุทธศาสนามาเจอ พ่อท่านเจอพระโพธิสัตว์ นะได้ธรรมะและได้ปฏิบัติธรรม จนมีความรู้สึกว่าโอ้จิตใจ เปลี่ยนนะเปลี่ยนจากแต่ก่อนเยอะ แม้จะยังไม่ถึงจุดสูงสุดก็ตามนะแต่อาตมาก็ถือว่า มันก็ ดีที่สุดของชีวิตละ นะใครจะเชื่อไม่เชื่ออาตมาก็ไม่สามารถที่จะพูดให้ใครเชื่อได้แต่อาตมามั่นใจโดยส่วนตัวของอาตมาเองไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้นะอาตมาว่านะง่ายๆ มันอยู่มาต้อง40กว่าปีเนี่ยใครก็ใครก็มาลองดูอะนะ มันโอ้แล้วก็มันมีขอบเขตจำกัดนะไอ้หนุ่มก็ทำ จะทำไม่ได้อะไรต่ออะไรข้อ กำหนดกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะนะ ต้องใจต้องถึงจริงๆมันต้องอยู่ เอาละอันนี้ก็พูดไปก็มันก็อธิบายยากเหมือนกันเอาข้อปฏิบัติกันดีกว่า นะ เอาละมันคิดเหมือนกันเอ๊ะแต่มาก็ยังไม่ได้รู้อะไรเยอะนะ แต่มาเจอประโยคนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โหจริงเว้ย ไม่ต้องไปรู้อะไรเยอะหรอกถึงจะรู้เรื่องร้อยเรื่องพันเรื่อง ก็ไม่สู้รู้เรื่องการดับทุกข์ โยมว่าจริงไหม คุณรู้ไปเหอะร้อยเรื่องพันเรื่องอะไรแต่อะไรแต่ไม่ได้ดับทุกข์อะไรได้เลยไปรู้ไปทำไม นะสิ่งที่คุณยังต้องรู้อีกมันเยอะแยะในโลกนี้เขาเรียกโลกจินตานะ มันรู้เรื่องราวที่อยากจะต้องศึกษาต้องรู้อะไรต่ออะไรวิชาการมันต้องร้อยแปดพันเก้า นะ มารู้เรื่องเดียวนี่ดีกว่า รู้เรื่องการดับทุกข์ไอ้เรื่องอย่างอื่นนะตัดออกเถอะ เสียเวลาของชีวิตนะเดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็ตายไม่รู้เรื่องนะอาตมาถึงบอกตอนนี้อาตมาตัดทิ้งหมดแล้วไอ้ความรู้ที่ต้องไป สอนผู้คนให้ทำเรื่องเกษตรธรรมชาติเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งไปหลงเสียเวลาต้อง 30-40 ปีอะไรมานึก ไปปล่อยเวลาให้อยู่กับเรื่องเหล่านั้นเนี่ยสั้นนานเลยนะแต่มันก็อย่างว่ามันก็แต่มันก็ได้อะไรเยอะเหมือนกันตอนนั้นได้เจอกับภาษาอะไรต่ออะไรโอ้ร้อยแปดพันเก้านะแล้วตอนนั้นจิตโพธิสัตว์มันแรง มันอยากช่วยคนนะ อยากให้เขาได้พ้นจากความยากจนให้พ้นหนี้อะไรต่างซึ่งเรารู้อ่ะเราเห็นว่ามันน่าจะต้องเป็นอย่างเงี้ย ถ้าคุณขยันแล้วก็ประหยัดแค่เนี้ย ไม่ติดอบายมุข คุณไม่จนหรอกนะขอให้ทำให้มันได้ฮะนั่นน่ะเอาหลักการง่ายๆเหล่านี้ไปใช้